ไอ้นะ
ฝั่งฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้อันตรายกว่า ใช่ครับตั้งฉากกับหน้าผาที่เราจะเหยียบครับ ตั้งตั้งฉากไว้ครับเอ็นอีกเอ็นอีกเอ็นอีก ซ้ายครับซ้ายน้องใช่ครับ เอ็นตัวอีกครับเอ็นตัวอีกไม่งั้นขามันจะติด เอ็นเอ็นไว้ครับมันจะไม่ลื่นเอ็นอีกเอ็นอีก โอเคมีมีอะไรจะแนะนำเพื่อนไหมครับ แนะแนะนำเพื่อนเลยเพื่อนน่าจะเข้าใจกันมากกว่า
ผมไม่รู้ว่าแบบมันก็ต้องเอ็นมากๆแต่แต่มันก็กลัวแต่มันก็กลัวเอ็นเลย
ใช่ไหมมันต้องเอ็น เอ็นเอ็นเยอะๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังครับเดี๋ยวทางนี้
เอ็นเยอะๆให้ให้ตัวมันตั้งฉากอ่ะ
save ไว้ให้
ไปปุ๊บเลยนอนเลยมานอนเลย
เหมือนเหมือน
เออนั่นแหละตายคอแทนเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออแบบนี้เลยเออ อ่ะเอ็นอีกครับมาข้างหลังข้างหลังประคองไว้ให้ครับ ค่อยๆปล่อยเชือก อ่าถึงแล้วโอเค ลื่นนะครับลื่น
นี่จะมาเลย
อ่ะซ้ายซ้ายฝั่งนี้เลยครับ
อ่าโอเคนี่
โอเค โอเค
ไปเลย
อีกนิดเดียวครับ เอาขาขวาลงมาตรงนี้เลย ขาขวาไหลมาเลยอ่า
ดีมาก
เอาขาขวาเหยียบอ่ะซ้ายเหยียบฝั่งนี้ครับ
โอเค